ไปลุยครับ ครบติดแล้ว นี่ครบ กะว่าจะไม่เจอละ อยู่ลำต่ำๆ จะแก่ไม่แก่ครับ ลุ้นเอาครับ ลูกรังใหญ่อยู่นะ โอ้ เต็มแผ่น ขาว ขาว น้ำดีเลยแหละพี่น้อง อุ้ย น้ำดอกเปรี้ยว ป๊าด สมใจเลย โอ้โห สวย สวย ตามตัวกินน้ำครับ ป๊าด ปริเย่อีกแล้ว งามขนาดนะครับ นี่หัวน้ำปิดตา ตามตัวกินน้ำครับ ถือว่าสวยเลยครับ งามเลยพี่น้อง อุ้ย โห เต็มแผ่นอายะ